สวัสดีครับลุงรักลุยสวนครับผม
สวัสดีค่ะยายจ้อยเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้ลุงรักกับยายจอยสิมาอัปเดตเด้อมื้อนี้
อัปเดตหยังอะเฒ่ามาเว้าปานดาราแท้
<laughs> อัปเดตบักทุเรียน
บ่
บักทุเรียนที่เคยลง YouTube ไว้
ให้พี่น้องเบิ่ง
ให้เบิ่งตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ
ตั้งแต่ต้นมันน้อยๆเดี๋ยวนี้มันต้นงามแล้วพี่น้องแตกยอดดีนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่นะครับปีเฮามาอยู่ได้พอสองปีไปยายจอยบ้านฮอดเด้เนาะ
บ่บ่บ่เดือนเดือนมีนา
เออเดือนมีนาเนาะ
แม่น
เดือนมีนาสิครบสองปีเนาะพี่น้องบักทุเรียนนี่ก็สิอ่าหลังจากเข้ามาอยู่แล้วเดือนกว่าๆเฮาจังได้มาปลูกเนาะ
โอ้ยบ่เดือนกว่าเดี๋ยวหลายเดือนสองสามเดือน
หลายเดือนเนาะเออจังได้มาปลูก
ปลูกเดือนพฤษภา
อืมตอนนี้ตอนนี้ท่วมหัวเด้พี่น้อง
ปีกายนี่เพียงเพียงเอิก
พี่กายนี่เพียงใดวะเพียงนี้เนาะ
เพียง ประมาณเพียงเอิกนี่ล่ะ
เพียงเพียง
เออประมาณนั้นล่ะ
แต่ว่าปีกายแตกยอดบ่ดีแต่ปีนี้แตกยอดดี
แตกแตกยอดดี
ฟังทั้งพุ่นก็ก็ดีแตกยอดดีคือกัน
เจ้านี่เนาะ
เออ
ถ่ายแต่ต้นงามๆให้เพิ่นเบิ่งเนาะเจ้า
<laughs> เอ้าก็อยากโชว์ของงามเนาะ <laughs> ต้นงามก็ให้พี่น้องเบิ่งว่าดินเฮาปลูกได้ดินกวยสาเฮาปลูกได้
<laughs> แม่น
เออปลูกตามวิธีที่ลุงรักเคยเว้าให้ฟังเออผู้ใดอยากรู้ว่า
บ่ทันได้เป็นหน่วยคือว่าปลูกได้
ปลูกได้เอ้าบ่ตายดอกปานนี้แล้ว <laughs> ถ้าตายก็แสดงว่าอุบัติเหตุ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวสิว่ามาเบิ่งบักทุเรียนย้ายมาวังเดือนที่แล้วเนาะ
เดือนธันวา
เออย้ายมาจากในบ้าน
ยอดแตกยอดดีดีพี่น้อง
แตกยอดดีป่ะ
เดือนวันที่สิบสามธันวาแตกยอดดีแห้ง
นี่ บักทุเรียนปีที่แล้วครับ
เป็นตลอด
อืมย้ายมาย้ายตั้งแต่ปีกายเด้นี่ปีกายนี่
ใหญ่มากปีไก่
ปีกายแล้วเดือนนั้นว่า
<laughs>
เออปีกายตัวหกห้า
ปีนี้ปีหกหก
<laughs> ปีนี้หกหกได้เดือนหนึ่งพี่น้อง
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆแตกยอด
แตกยอดดี
ถือว่าติดแล้วเนาะ
เออติดแล้ว
ติดต้นนี้ก็สิได้กินอยู่เด้ถ้าบ่อุบัติเหตุ
เบ้าเบ้าบ่แตกนี่ถือว่าผ่านอยู่เด้อ
แต่ว่าเวลาห่อนี่ให้ระวังเนาะ
มันก็แม่น
เวลาเฮากลกลเฮาเฮ็ดผิดละกว้างๆเนี่ยจักหน่อยกว้างๆแล้วเฮาก็เอาเอาผ้าถ้าผ้ามุ้งนี่ดีแห้งมุ้งขาด
แม่นเอามาฮอดตั้งเลยบ่ต้องเอามุ้งออก
มุ้ง บ่ต้องเอามุ้งออกก็ได้
เพราะว่ามัน
กรีด
หากมันซ่อนไฟได้
กรีดกรีดเนี่ยจักหน่อยแล้วก็
เออ
ตั้งเลย
แม่น
บ่ต้องเอาออกเดี๋ยวให้หากมันทะลุเองมัน นี่อันตัวนี้บ่ได้เอามุ้งออกเนาะ
แม่น
มุ้งขาดพี่น้องมีมุ้งขาดอยู่ สองสาม ดากเอามาลง สุดยอดเลยดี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  เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เอ่อเวลาใหญ่ มันจังบ่ได้ไปแกะ อีหยังเนาะ
ย้ายย้ายหลายต้นหลายก็จนสิกลายเป็นเซียน
<laughs> เซียนจอย
<laughs> เซียน
เซียน
เซียนเซียนย้ายทุเรียน <laughs>
เซียนคือเป็นจังซี่บาดนี้
ต้นนี้
<laughs>
บ่ผ่านเลยพี่น้อง น้ำเครื่องซักผ้าไหลลง
ตัวนี้เนาะ
พ่อใหญ่รักลุยลุยขี้ตมเลยมื้อนั้น
ลุยขี้ตม ได้ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะ
เออลุยขี้ตมเลยบัดนี้มันอันนั้น
แต่ว่า
เบ้ามันนั่นเบ้ามันดินมันอันนั้นเนาะดินมันเปียกแห้งเบ้ามันแตก
ถ้าเบ้าบ่แตกสิงามเลยเพราะว่าทุเรียนต้นนี้งามงาม
อือ ใบใหญ่แห้ง
อืม แต่ว่าบัดสุดท้ายแล้วเหลือแต่ก้าน
เหลือแต่ก้านแต่ว่าก็
ก็บ่แน่เดะ
ลำใสดีอยู่พี่น้อง
ลำมันยังใสๆอยู่นี่
อือ
ก็บ่แน่อาจจะ มีโอกาสเนาะ
อือ
นี่
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
อืมตายแล้วก็ปลูกใหม่
เออนี่แหละครับ
เรียนรู้ไปพี่น้อง
บรรยากาศเนาะ
อืม
บรรยากาศ ออกมาอยู่อีกเดือนหนึ่งเดือนมีนานี่สิ
ออกมาอยู่เทิงไร่เทิงนา
สิพอสองปีเดือนมีนา
อืม
นี่ต้นนี้ก็ย้ายมาได้
ได้สองสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะ
สองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์
สามอาทิตย์
อือ
เกือบเดือน ต้นนี้ย้ายมาคิดว่าน่าจะรอดอยู่
อืม
เนาะรอดบ่ใจใจ
แม่น รอดอยู่ถ้าใบบ่โลน
เออ
อืม
ใบบ่โลนรอด
รู้สึกว่าใบบ่โลน
โอ้ยย้ายมาก็เจอลมพี่น้องเอ้ยลมเติม
โอ้ยลมพัดตึงซั้นแหล้วพี่น้อง
เติมเติม บักทุเรียนหมุนอยู่จั่งซี้
หมุนอยู่ปานบักปิ่น
<laughs>
โอ้ยยายจ่อยจน พออยากร้องอยากไห้
นี่ต้นนี้เอามาบังท่าน
ลิโตนบักทุเรียนซั้นแหล้ว
ต้นนี้ได้อาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์อยู่ดอกตัวนี้
สองอาทิตย์บ่
สองอาทิตย์อยู่ดอก
สองอาทิตย์เนาะ
อืม
นี่นี่อาทิตย์ที่สอง
นี่ล่ะอาทิตย์ที่สองอืมมื้อนี้ล่ะย้ายมาย้ายมาวันพฤหัส
อืม อืม บ่ทันติดเด้อพี่น้องนี่
คืออั่น ลูกชายหยุด
อืม
ให้ลูกชายเอาซอยเอายกขึ้นรถซุกซอย
เอ้ย ยกซอย เพราะมันปัญหาของการย้ายเราบ่มีเครนเนาะแล้วก็ที่มันแคบ
มันก็แม่น มันก็แม่นอันนั้น
พอที่มันแคบเราคือต้องใช้กำลัง
แม่น
ใช้คานยก เอาเหล็กยาวๆมาแล้วก็ ใช้
หามซั้นแหล้ว
คนหามขึ้นรถ
<laughs>
มันก็เลยหนักแหน่จักหน่อย
โอ้ยทุลักทุเลแรงพี่น้องเอ้ย
อืมเพราะว่าเฉพาะ เฉพาะเบ้ามันนี่ก็ประมาณ สองสามร้อยโลสองร้อยกว่าโล เบ้ามัน
ก็แม่น
เออมันเลยหนักที่นี่ แต่ว่านี่ก็บ่ทันติดดอกแต่ว่าก็คิดว่า ได้ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งใบบ่โลนนี่
ใบบ่โลนนี่ถือว่า น่าสิผ่าน
คิดว่าน่าจะผ่าน
สังเกตได้จากยอด
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
สังเกตได้จากยอดอ่อน
เออ
ยอดอ่อนติดมาพี่น้อง
นี่นี่นี่ยอดอ่อน
อืมยอดอ่อนติดมานี่นี่
อืม
นี่
อืม อืม
ยอดอ่อนติดมา
อืม
ถ้ายอดอ่อนบ่เหี่ยวแสดงว่าผ่าน
อืม เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เว้าเว้าปานผู้เชี่ยวชาญ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆยายจอยครับลุงรักสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
แม่น
เออเพราะว่าเฮาสิเบิ่งว่าเฮาย้ายว่าเดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใด
แม่น
ย้ายทุเรียนมันก็มันบ่แม่นบ่แม่นของง่ายปานใดนะเป็นของยากอยู่ที่
โอ๊ย มันบ่แม่นของกล้วยเดะนี่
แต่ว่ารากรากแก้วมันถูกตัดเด้อพี่น้องนี่พอมันลงไปลึกแล้วมันลงลึกขนาดนี้
อือ รากแก้ว
ก็เลยต้องต้องตัดตัดให้มันเหลือประมาณนี้เออ
ตัดหลายเติบอือ
ตัดไปหลายเติบอยู่
อือ
แต่ว่ารากฝอยรากรากข้างหน้ามันนี่
ยัง
ก็พยายามเอาไว้หลายที่สุด
เออ
เอาไว้หลายที่สุด เพราะว่าอ่ามันสิได้ไปดึงสารอาหารขึ้นมาเนาะ
เออ
ดึงสารอาหารขึ้นมาเอ้าคลิปนี้ก็สิเว้าให้ฟังส่ำนี้ก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะไอ้จอยเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอก
<chuckles> แม่น <chuckles> ถ่ายหาแต่ต้นงามๆเนาะเจ้า
<laughs> ต้นขี้ไร่สิไปถ่ายเฮ็ดหยังเอ้ย
<chuckles>
เอาก็ต้นงามๆแล้วต้นขี้ไร่บ่อึดแล้วพุ่นน่ะหลายโพด <laughs>
<laughs>
เพราะว่าปีแรกมันบ่งามดอกบักทุเรียนนั่น
อืม ถ้ามันถ้ามันติดแล้วปีสองบัดนี้
แต่ปี แต่หากมันเดินแล้วปีสองปีสามปีสี่ปีห้าบ่ลงไปเลย
เออ
เอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่วื้อวื้อวื้อขึ้นเลยแต่ว่าปีที่หนึ่งปีที่สองบ่ต้องตกใจมันสิ
เออ เออ ถ้าหากได้เดินแล้วบ่ต้องตกใจหรอกพี่น้องเอ้ยมีแต่งามกับงามแล้วบาด
เออแต่บ่สิ ต้นน้อยต้นหยังก็สร้างมัน
เออ
เดี๋ยวมันสิพอหากมันเดินแล้วมันสิไปเองมันเลยต้นไม้มันเป็นแนวนั้น
มันก็แม่น
เออมันก็มีส่ำคนแหล้วถ้าบ่มีแข้วยำมันก็ยำกินอาหารบ่ค่อยได้เนาะถ้า
ก็แม่น
ทุเรียนคือกันถ้าหากบ่ทันหลายมันก็กินอาหารก็กินได้น้อยๆแต่ถ้าหากมันหลายแล้วมันก็วึบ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 คราวเดียวแตกยอดแตกอยู่ในบ้านเดียวนี่โอ้ปีหน้าก็สิได้กินหน่วยแล้วพี่น้อง
<chuckles>
เออเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่ <laughs> เนาะ
<chuckles> แม่น
ลุงรักสิไปถ่ายให้เบิ่งลุงรักกับยายจ้อยอ่าคลิปนี้ก็พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับผม
อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า